นี่ครับแค่จิ้มนะครับดูดิแค่จิ้มนะผมไม่ได้ลากเลยนะสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวยิงตัวขึ้นหัวล็อกร้อยตัวใหม่ของทางร้านนะครับผมพอทุกคนได้โปรแกรมแล้วก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมนะครับมันก็จะขึ้นโปรแกรมแบบนี้ครับก็ให้ทุกคนใส่คีย์ที่ได้จากการสั่งซื้อเลยนะนี่นะ ก็ใส่ไปนะครับพอใส่ไปก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับก็ให้ทุกคนกดตรงนี้นะแล้วก็กดโหลดนะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับขึ้นอยู่กับคอมของแต่ละคนเลยนะครับว่าจะโหลดช้าหรือเร็วนะ นี่นะครับพอเป็นอย่างนี้ก็คือติดแล้วนะครับก็สามารถปิดโปรแกรมไปได้เลยนะ ก็ลองยิงดูนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับแค่เดินจิ้มนะครับนี่นะแค่เดินจิ้มอ่ะนี่นะครับ ล็อกร้อยนะครับแค่เดินจิ้มก็พอนะครับนี่นะ นะ นี่นะครับยิงหลังได้ปกติเลยนะครับ แค่เดินจิ้มนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงตัวที่แบบเดินให้ดูนะ นี่นะครับแค่จิ้มนะครับดูดิแค่จิ้มนะผมไม่ได้ลากเลยนะ แบบเอาไปเดินจิ้มได้เลยนะผมแนะนำไว้เล่นแบบสร้างห้องนะครับโคตรเกรียนนะครับ เอาไปหาช็อตเรื่อยๆเลยนะ แค่เดินจิ้มนะครับดูดิ ตัวนี้ก็คือรันติดยาวๆนะครับกว่าเราจะออกบูนะนี่นะเดี๋ยวผมจะลองออกเข้าใหม่ให้ดูนะติดยาวๆนะครับคือรันครั้งเดียวติดยาวเลยนะ ผมจะยิงให้ดูนะว่ามันแบบมันติดจริงไหมนะติดยาวจริงไหมนะนี่นะเห็นไหม ติดปกติเลยนะครับ ดูครับ ติดปกติเลยนะ ตัวนี้ก็จะติดจนกว่าเราจะออกบูเลยนะครับก็คือรันแค่ครั้งเดียวนะครับก็เล่นยาวๆเลยนะเอาเล่นสร้างห้องอ่ะเนียนๆเลยครับโคตรเกรียนนะครับ ดูดิ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมล็อกร้อยตัวใหม่นะครับยิงตัวขึ้นหัวนะครับ